อยากมีพยายามอยู่เพราะว่าไม่อยากให้ไซอันห่างกับน้องเกิน ใกล้ละกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิต <laughs> ติดไม่ติดว่ากันอีกเรื่อง
อา
แต่เราเอาเรื่องความสนุกเป็นเรื่องหลัก
ค่ะ
เพราะเราก็เหนื่อยในการผลิตเหมือนกัน
พูดถึงคุณแม่บ้างอะค่ะความแซ่บก็ไม่เคยลดเลยเหมือนกันมี
ค่ะ
เออ
ลูกแล้วคะเธอ
มีผู้จัดการ
เรามีลูกแต่เราก็มีผัวเพราะฉะนั้น
เออ
เราก็ต้องมีความแซ่บ
ค่ะ
ใช่ไหม
อา
เราก็ต้องรักษาสถาบันครอบครัวเราไว้ให้แน่น
อันนี้ผัวขอให้แซ่บเหรอคะหรือว่ายังไง
ๆผัวไม่ได้ขอค่ะ
แซ่บเอง
แซ่บเอง
แซ่บอยู่แล้ว
แล้วผัวก็
เออ เขามีแบบว่าปรามๆบ้างไหมคะความแซ่บของเรา
ไม่ปามเขารู้สึกว่าเรามีเป็นครอบครัวกันแล้วเขารู้สึกว่าเราไปไหนไม่ได้แล้ว
อา
เขาจับเราด้วยการทำให้เรามีลูกกับเขาแล้ว
อาจับเขา เออ
เขาจับเราแล้ว
อา
เพราะฉะนั้น ไปลงเรือลำเดียวกันแล้วมีลูกด้วยกันแล้ว
ไม่ห่วงเลยเหรอคะห่วงไหม
ห่วงเขาเป็นคนขี้ห่วงขี้หึงอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
ถ้าเขารู้ว่าอะไรที่เกี่ยวกับงานเขาก็จะปล่อยวันนี้เขาก็จะแบบว่า โอเคแต่งตัวสวยช่วยเราแต่งตัวด้วยบางทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลุกนี้ผ่านสายตาเขามาแล้ว
ผ่านแล้วเพราะว่ายืนเฝ้า
อา
ตอนแต่งเสร็จออกมาเขาบอกว่าดีๆนะดีๆนะอะไรอย่างเงี้
อา
part การทำงานเรายังเข้าใจได้
ย
ถ้า part ไปเที่ยวล่ะ
ใช่
ต้องแบบแต่ละชุดต้อง fitting เขาหมดนะ
ถ้า part ไปเที่ยวจะบอกเลยว่าคนที่เป็นแม่แล้วเลี้ยงลูกโดยที่ไม่มีพี่เลี้ยงอ่ะ เราไม่มีเวลาแต่งตัว
เซ็กซี่เซ็กซี่ไม่ออก
มันจะมีวันหนึ่งที่ไปกินข้าวแถวบ้านบ่อยมากๆจนพนักงานบอกว่าเมื่อไหร่จะแต่งตัวดีๆคะหนูอยากถ่ายรูปกับพี่จังแล้วเราก็แบบว่าเลี้ยงลูกค่ะไม่มีเวลาแต่งตัวเลยก็คือเสื้อยืดกางเกงง่าย
ก็แสดงว่าใน part ชีวิตจริงอะไม่ได้เซ็กซี่ขนาดที่แบบแบบนี้
ๆไม่เลยไม่มีทาง ไม่มีทางแน่ๆใช่อยากให้จ้างเยอะๆค่ะจะได้แต่งตัวโป๊ๆได้
จ้างงานแม่เยอะๆจะได้แต่ง
อา
แล้วแม่ห่วงเขาบ้างไหมเขาก็ถอดเสื้อถ่ายคลิปนี้ตลอดนะคนก็เข้าไปหัวใจหนูยัง save ไว้เลย
เสี่ยวไหมคะ
โอ๊ย
เสี่ยวไหมคะ
เสีย
เราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเราก็ support ก็คือเมื่อไหร่ที่เขาจะ คนที่หุ่นแบบนี้ได้ต้องมีวินัยมากนะเขาแบบคุมอาหารแล้วก็วิ่งวันละ 2-3 ชั่วโมง ทุกครั้งที่เขาออกไปวิ่งเราก็ต้องเป็นตัวแทนในการดูแลลูกให้เราก็สนับสนุนที่จะ support ลูกเต็มที่เพื่อให้เขาไปมีเวลาดูแลตัวเอง ต้องช่วยกันอ่ะพอเสี่ยวขึ้นก็เป็นไง engage ดีมีงาน
เออเออ
ทุกคนทำเพื่อเงินค่ะ
มีแผนใส่ชุดว่ายน้ำคู่ถ่ายคู่กันไหมฮะลงโซเชียล เพราะว่าจะได้คัดแม่ออกไปเหลือแต่เขา
อ๋อถ้าอย่างนั้นไม่ต้องบอกว่าร่วมกันค่ะเดี๋ยวให้เขาถ่ายคนเดียวเนาะ
เออ
อาถามถึงฮาโลวีนค่ะยังไม่ถึงค่ะแต่ว่าแซ่บมาแล้วค่ะ
ใช่ฮาโลวีนก็มีการแต่งเป็นโจ๊กเกอร์กับฮาร์ลีควีนแล้วก็ให้ไซอันเป็นแบทแมน
อาเป็นยังไงบ้างคะลุกนี้
ลุคนี้รู้สึกว่ากวินเหมือนมาก
อา
เหมือนโจ๊กเกอร์มากเพราะว่าด้วยหุ่นอะไรเอ่ยเหมือนจริงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอเหมือนนะเขาก็ภูมิใจนะเขาแบบดูชอบที่เขาแบบดูแลสุขภาพเราได้รูปร่างแบบนี้
ใครคิดคะใครแบบว่าคิดว่าเอาธีมนี้แหละ
เราเป็นคนคิดแล้วเราก็บอกเขาว่าทำการอะไรเงี้ยเขาบอกได้
แล้วเราก็ต้อง no bra ด้วยเหรอคะ
ตอนไหนคะ
<laughs> No bra ไหม
ตอนไหนคะ
ชุดนี้มันคือ no bra
มีอีกตัวหนึ่งที่โนมามีอีกคอนเทนต์หนึ่ง
มีปิด อ่าถามเรื่องลูกคนที่สองแล้วกัน
โอเค
เออ
โอ้โห
ยังไงบ้าง
อะไรเนี่ย
มีไหมมีแผนไหมเซ็กซี่ไม่เซ็กซี่
แทนละ มาละปีหน้า
เธอเอามาจากไหนอ่ะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้หรือว่าจริง แอ
ยังไงเล่าสิ
ใกล้ละกำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิต
อ่า อันนี้คือจริง
กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตติดไม่ติดว่ากันอีกเรื่องแต่เราเอาเรื่องความสนุกเป็นเรื่องหลัก
ว้าย สนุกหมายถึงว่าสนุกเหมือนกัน
ในการผลิต
โอ้ย
แต่คาดว่าปีหน้าอยากได้
อยากมีพยายามอยู่เพราะว่าไม่อยากให้ไซอันห่างกับน้องเกินติดไม่ติดอีกเรื่อง
ลองธรรมชาติไปก่อน
ใช่ใช่
อันนี้คืออยู่ในแผนตั้งแต่แรกอยู่ไหมคะว่าอยากจะมีช่วง
อยู่ในแผนตั้งแต่แรกก็ผลิตกันมาตลอด
อ่า
แต่ยังไม่ติดแค่นั้นเอง
เราเร่งไหมคะ
ค่ะ
มีการเร่งกันขึ้นไหมคะ
เร่งค่ะเราก็เร่งเครื่องค่ะ
อ่า <laughs>
เราเร่งเครื่องอยู่แล้วเราถึงได้ยังหุ่นดีอยู่เพราะเราเร่งเครื่องนั่นแหละ
อ่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ใจก็อยากได้ผู้หญิงแต่ตอนนี้พอเราเลี้ยงลูกชายแล้วเรารู้สึกว่ามันก็ง่ายดีนะมันก็ชินมือแล้วเราก็ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้แหละถ้าผู้ชายก็ได้เป็นเพื่อนเล่นกันแต่ถ้าผู้หญิงเราอาจจะต้องซื้อของเล่นคนละแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ปีหน้าน่าจะได้ข่าวดี
ใช่ คาดว่า
คาดว่า
หวัง
ว่า
เพราะเราก็เหนื่อยในการผลิตเหมือนกัน
อ่าเราไม่กลัวเหนื่อยใช่ไหมคะกับการป่องอีกรอบหนึ่ง
ไม่กลัวไม่กลัวเรารู้สึกว่าอยากให้เขามีเพื่อน
เคยถามเขาไหมว่า
เคยถามเขาบอกไม่เอา <laughs> เขายังไม่รู้ไง
แต่แม่ ไม่รู้เรื่อง
แต่เราอ่ะรู้สึกไม่ค่อยดีเวลาเห็นเขาเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเฮ้ยถ้าเขามีคนที่ energy เท่าๆกันมาเล่นด้วยกันมันน่าจะดีนะอะไรอย่างงี้เราคิดเองแหละอันเนี้ย